วันนี้ใช้ coconut milk นะคะเพื่อนกะทิแล้วก็ใช้พริกแกงพะแนงนะคะ ใส่หม้อนี้เลยนะคะเพื่อน Today I use Penang curry paste, okay, and coconut milk as chicken. วันนี้จะใส่เป็นน้ำปลานะคะฉันเบาเตาเนาะแล้วก็ใส่เป็นน้ำปลาลงไปนะคะ Fish sauce, Thai fish sauce, โอเค แล้วก็ turn on cooker. Fry นะคะ until stir หรือ or fry until the chicken is cooked โอเค พอไก่สุกนะคะ When chicken cook นะคะ ก็ fill the water เลย โอเค แล้วก็ อุ๊ยนกมาอยู่ข้างนอก ฉันคิดว่าใคร พอเสร็จนะคะ ก็ใส่พอกะทิเดือดนะคะ ใส่ bamboo เข้าไปนะคะ ใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้นะคะ bamboo นะคะ Bamboo ที่หั่นไว้โอเค อย่างนี้ก็กินได้หลายวันนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาแบบนี้ก็ประหยัดนะคะ โอเค วันนี้เราจะแกงแบบพะแนงแต่ว่าใส่ bamboo นะคะ ฉันไม่มีพริกแกงเนาะ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆ ฉันก็เลยขี้เกียจตำฉันก็เลยเอาแบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ใส่พะแนงพริกแกงมันก็โอเคนะคะ Add more coconut milk นะคะ ใส่กะทิที่เหลือโอเค ลงไปนะคะเพื่อนๆโอเค ก็รอให้มันเดือดนะคะ ระหว่างนี้ก็ล้างจานเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แกงไก่ของเรานะคะ ก็สีน่ากินมากค่ะ เสียดายนะคะ ไม่มีผักนะคะ ก็ประมาณนี้ อุ๊ย สุกยังคะเนี่ย น่าจะสุกแล้วนะคะ อุ๊ยทำไมในนี้มันเหมือนไม่ค่อยสุกเนาะ ก็หม้อเกาหลีนะคะ อันนี้คือในหม้อเกาหลีนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดันนะคะ โอเค Chicken bamboo ค่ะ